สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ akaso v50x นะครับ เดี๋ยวจะติดตัวกล้องเข้ากับหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ไปขับรถนะครับทุกคน ตัวหมวกกันน็อกนะครับ แท่นยึดผมก็ใช้เป็น อีพ็อกซี่นะครับ อีพ็อกซี่แบบดินน้ำมันนะครับทุกคน ปั้นแล้วก็ขึ้นรูป แล้วก็ใช้ตัวแท่นนะครับ ประกบเข้าไป แล้วก็ทำสีนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ
100แล้วนะครับ ขยับขึ้นมาที่ 720 ครับ frame rate ตั้งค่าไว้ที่ 60 นะครับ 65 70 100แล้วนะครับ ต่อกันเลยครับ 720 ตั้งค่า frame rate ไว้ที่ 120 นะครับ อันนี้1080นะครับ frame rate อยู่ที่60นะครับ จะอัดยาวถึงบ้านเลยก็แล้วกัน ใช้ความเร็วที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ส่วน 4K นะครับผมก็ได้บันทึกไว้นะครับ แต่โทรศัพท์ผมไม่รองรับในการ <laughs> บีบอัดไฟล์นะครับ มันก็เลยไม่สามารถอัปโหลดให้ดูได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ